สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยกับ
สวัสดีครับ คู่หูทนายป่วยผม
ก็คืออันนี้เป็นเรื่องใกล้บ้านนะครับผมใกล้ตัวเราด้วยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีบ้านติดกับเพื่อนนะครับผมทีนี้เนี่ยกิ่งไม้ของเพื่อนเนี่ยล้ำเข้ามาบ้านเราเนี่ย
อืม อืม อืม
เราสามารถไปฟันของเขาได้เลยไหมครับ
ฟันเลยไม่ได้ครับผมเพราะว่าสมมติต่อให้กิ่งไม้ของเขาล้ำมาในบ้านเราเนี่ยอาจจะมองว่าเขาเป็นการละเมิดต่อเราแต่เราก็ต้องแจ้งให้เขาทราบเพื่อให้เขาไปดำเนินการเองอาจจะแจ้งด้วยวาจาหรือว่าแจ้งเป็นหนังสือก็ได้เพื่อให้ระยะเวลาให้เขาไปดำเนินการอาจจะเป็น5
อืม ครับ
วัน10 วันก็แล้วแต่
อืม
สมมุติถ้าเราไปตัดเองโดยที่ไม่ได้แจ้งเนี่ยเราก็อาจจะมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าต้นไม้นี่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์ของเขาก็
อืม ก็คือมันอยู่ในบ้านของเขา
ทีนี้พอเราไปฟันเนี่ยจะมีข้อหาทำให้เสียทรัพย์จากคดีแพ่งเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะมีความผิดทางอาญา
อ๋อ
ก็จะมีโทษจำคุกด้วยทีนี้สมมุติถ้าเราแจ้งเขาไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ดำเนินการตามระยะเวลาที่เรากำหนดเราก็สามารถที่ไปดำเนินการโดยการฟันเองได้เลยแต่ก็จะมีต้นไม้บางประเภทที่ว่าต้องใช้
ครับ อืม
คนที่มีความรู้ความชำนาญในการตัดอาจจะมีกิ่งไม้เป็นท่อนใหญ่ๆมาเนี่ยอาจจะใช้เลื่อยตัดเนี่ยสมมติถ้าเราไปจ้างบุคคลภายนอกมาดำเนินการเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เราก็สามารถไปเก็บกับเจ้าของบ้านที่กิ่งไม้ล้ำมาได้ครับผม
อืม อืมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นไม้ท่อนใหญ่เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มก็ต้องไปจ้างบุคคลนอกแล้วเราสามารถเรียกค่าจ้างนี้จากตัวเจ้าของต้นไม้ได้
ได้ครับผม
ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์ให้กับพวกเรา
Subscribe คู่หูทนายป่วยด้วยครับ
ตอนนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ